น้ำมันฟรีจากขยะพลาสติกนะครับ ที่ท่านเจ้าอาวาสท่านประสิทธิ์นะครับกำลังเปิดตรงนี้นะฮะเป็นน้ำมันดีเซลที่ได้จากการต้มพลาสติกนะครับ ซึ่งเป็นขยะที่ชาวบ้านเนี่ยได้นำมาถวายให้กับทางวัดนะฮะ
มันจะมีน้ำผสม
ด้านหลังก็จะเป็นกองขยะพลาสติกนะครับสำหรับใครนะฮะที่ มีขยะอยู่ในครัวเรือนของท่านอยู่แล้วนะครับ อยากจะนำมาถวายนะครับ เป็นถวายสังฆทานขยะพลาสติก ก็สามารถมาได้นะครับที่วัดพระนอนขอนม่วงตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งทางวัดเนี่ยก็จะได้นำน้ำมันที่ได้จากขยะพลาสติกนะฮะไปใช้ประโยชน์ในทางพุทธศาสนาต่อไปนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของการนำไปเป็นเชื้อเพลิงในการเผาศพนะครับ แล้วก็ซึ่งต่อไปนะครับทางท่านเจ้าวาดก็มีแนวคิดแนวทางนะครับในการนำน้ำมันไปใช้ประโยชน์เพื่อกับชุมชนต่อไปนะครับ ยังไงก็ใครที่ได้เห็นคลิปนี้นะฮะก็ฝากสนับสนุนนะครับ แชร์คลิปนี้ได้นะครับ อย่างน้อยๆขยะพลาสติกที่เราเอาไปทิ้งเอาไปเผานะครับ ทางวัดก็นำมาต้มนะครับ
ถ้าเป็นน้ำก็ให้มันออก
ไม่เกิดมลพิษ ไม่เกิดควันนะฮะแล้วก็สามารถกำจัดขยะพลาสติกได้ทั้งหมดนะครับ โดยที่ไม่เหลือเศษซากหรือสร้างมลมลภาวะให้กับทางพื้นนะครับ แล้วก็ได้น้ำมันซึ่งเป็นผลผลิตและผลพลอยได้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ
แบบนี้เลยเนี่ยดูสิเป็นแบบนี้เลยเนี่ยไม่ได้